สวัสดีครับ Auto Update by Grand Prix Online ครับ วันนี้ผมอยู่กับ Suzuki XL7 นะครับ ซึ่งก็ได้มีการอัปเกรดอุปกรณ์เพิ่มเติมขึ้นมาใหม่นะครับ ในราคาเริ่มต้นที่น่าสนใจมากที่ 814,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สำหรับในส่วนของอุปกรณ์ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ นั่นก็คือแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย หรือที่เรียกว่า wireless charger นั่นนะครับ ซึ่งก็รองรับการชาร์จโทรศัพท์มือถือได้หลากหลายเลยนะครับ แต่จะต้องเป็นรุ่นที่รองรับกับ wireless charge เท่านั้นเองนะครับ และก็ยังมีกล้องบันทึกภาพด้านหน้ารถนะครับ Digital Video Recorder ที่เป็นการติดตั้งมาจากโรงงานเลย ซึ่งการใช้งานเนี่ยก็สามารถใช้งานผ่านหน้าจอ 10 นิ้วตรงกลางได้เลยนะครับ ก็ถือว่าสะดวกดีแล้วก็ให้ความคมชัดในระดับหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับในส่วนของขุมพลังนะครับ Suzuki XL7 เนี่ยนะครับใช้เครื่องยนต์ K15B นะฮะเบนซินขนาด 1.5 ลิตร พลังสูงสุดของเขาก็คือ 105 แรงม้านะครับที่ 6,000 รอบต่อนาที แล้วก็แรงบิดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 138 นิวตันเมตรที่ 4,400 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็ใช้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 4 สปีดนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการใช้งานนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะเดินทางจากในตัวเมืองจังหวัดเชียงรายขึ้นไปสู่ดอยช้างเนี่ย ก็ถือว่าสามารถ ใช้งานได้อย่างดีนะครับ ถึงแม้ว่าเกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 4 สปีด ซึ่งอาจจะดูโบราณไปสักนิดนึง แต่ว่าในการใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ถือว่าพอเพียงนะครับ แล้วก็มีแรงบิดสูงที่สามารถที่จะขับขึ้นดอยช้างได้แบบสบายๆเลยเหมือนกันนะครับ ซึ่งการนั่งขับกันไปครั้งนี้เนี่ยเรานั่งกัน 3 คนนะครับ แล้วก็มีสัมภาระด้านท้ายด้วย การขึ้นทางชันเนี่ยก็ต้องเติมคันเร่งลงไปอีกนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้รถนั้นมีกำลังเติมขึ้นเข้าไป ซึ่ง พอครับมากพอต่อการใช้งานกับเกียร์ 4 สปีดแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น 5 สปีดหรือ 6 สปีดเนี่ยแน่นอนเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองก็จะดีขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ อย่างตอนนี้ที่ลองใช้งานมาเนี่ยคร่าวๆก็จะอยู่ที่ประมาณ 10.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าในการใช้งานแบบนี้ถือว่าตอบโจทย์และก็ใช้งานได้ดีนะครับ ส่วนภายในห้องโดยสารนะครับก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ ก็ยังเป็นเบาะนั่งแบบ 3 แถว 7 ที่นั่งนะฮะเบาะพับ 60-40 ได้นะครับ เบาะแถวกลางเนี่ยสามารถเลื่อนสไลด์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเบาะที่นั่งได้สบายนะครับ ใครที่มามีอาการแบบออฟฟิศซินโดรมเนี่ยแล้วก็นั่งอยู่ในตำแหน่งผู้ขับขี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นเบาะนั่งแล้วนั่งได้สบายไม่เจ็บก้นด้วยอันนี้ต้องเป็นเรื่องที่น่าชมเหมือนกันครับ เรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามีความสำคัญนะครับ เรื่องนี้ทำได้ดี แล้วในส่วนของช่วงล่างนะครับเขาก็ไม่ได้ปรับอะไรใหม่นะครับ ความสูงใต้ท้องรถเนี่ย 200 มิลลิเมตรเหมือนเดิมนะฮะเพราะนั้นการใช้งานก็ถือว่าใช้งานได้อย่างหลากหลายอเนกประสงค์ครับ ใช้งานได้ใน ทุกสภาพพื้นผิวถนนเลยด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เขาก็ยังมีระบบช่วยการออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชันนะครับ แล้วเขาก็ยังมีจุดยึดเบาะสำหรับเด็กนะฮะ ISOFIX ด้วยนะครับ มีกล้องมีอะไรมาให้แล้วในการใช้งานจริงนะครับกับ หน้าจอที่แสดงผลมาตรงนี้ถือว่าเห็นได้ชัดเจนมากด้วยเหมือนกัน แล้วก็ปลอดภัยแล้วก็เก็บไว้เป็นหลักฐานได้ดีเลยนะครับ ถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรเกิดขึ้นมา สำหรับราคาจำหน่ายของ Suzuki XL7 Multi Dynamic Crossover นะฮะสำหรับรุ่นปรับใหม่นี้เนี่ยราคาก็ตามชาร์ตตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งก็เริ่มต้นที่ 814,000 บาท ไปจนถึงตัวท็อปที่ 829,000 บาท ซึ่งถ้าเกิดมองว่า มีการใส่ กล้องด้านหน้ามาให้นะครับ รวมถึง Wireless Charger ตัวนี้เนี่ย ก็ถ้ามองเป็นตัวเลขคร่าวๆนะครับ ก็ถือว่าเพิ่มอีกมา10,000กว่าบาท เราสามารถหาติดตั้งเองได้นะฮะ ใช่หาติดตั้งได้ แต่ว่าการติดตั้งมาจากโรงงานเนี่ยมันมีเรื่องของการรับประกันอะไรต่างๆด้วย แล้วก็ถือว่าทำให้ Suzuki XL7 เนี่ยมีไฮไลท์มีความน่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย และสำหรับ Suzuki XL7 นี้นะครับก็ยังมาพร้อมกับแคมเปญรับข้อเสนอพิเศษส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่ารวมสูงสุดถึง 15,000 บาทนะครับฟรีประกันภัยชั้น 1 ในปีแรก และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงเป็นระยะเวลา 3 ปีนะครับถือว่าน่าสนใจมากใครสนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่โชว์รูมของ Suzuki ทั่วประเทศเลยนะครับและก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Auto Date by Grand Prix Online กันด้วย แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ